สวัสดีค่ะเด็กๆนาริตะ
ดีค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะ เอา เอฟโทรหาให้นะ เข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
แม่จ๋าไปไหนอ่ะ
ล็อกประตูให้เราล็อกประตูไป
เดี๋ยวแจ็คโทรหาก่อนลุงเปิดประตูได้ไหมคะลุง
เปิดประตูครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะนาริตาจัง แพ้ว
จ๋า
ประตูขึ้นล็อกไว้เนี่ย ประตูหน้าบ้านประตูเล็กนี่ไหม
ตูหัว
ประตูหัวเนี่ย จักเหลียว อ๋อมองพวกเคยเข่าได้เรามองเนี่ย กับข้างหน้าได้ละเนี่ย เรียกอีกบ่
เขามองไม่ว่ามันแคบกว่าเราในชีวิตน่ะ
อ๋อพวกก็เรียกขวาเข้ามาได้หรอมั้งคะเนี่ย
เรื่องใหญ่บอกทั้งหมดหรอ
นี่กินตัวนี้
แล้วจะเอาใหญ่มองเราบ่
นั่นเบิ่งดีๆ
นี่ประตูอันนี้เดี๋ยวเปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
ผมมีก็บกม่วงนี่
นี่ไปเบิ่งบ่
เดี๋ยว
ต้นกระป๋อง
นี่
ไปดูได้ไหม
เอากุญแจอยู่อันตู้อันนั้นที่ล่ะนั่นสิมีอันหยังก่อนล่ะ
ลูกนั่นอยู่ตู้มาท่านตู้ไฟเห็นบ่
ตู้ไฟนั่นไปว่าดูบ้านเราบ่เนี่ย
ฮอดแล้วจ้า
นาริตาอยู่ไหนคะ
นาริตา
กินตัวนี้
ใช่ล่ะ
รับแต่อยู่เรื่องพุ่นเอาเลยคนเรื่องกลับกล่อง รับแต่อยู่เรื่องตั้งแต่แพ้วผ้าว่างสายพุ่น นาริตา
นาริตาเฮ้ยเฮ้ย
หนู
มาป๊อปปิ้งไหม
เขาจะเตือน
เอาดูนี่เอาดูนี่
คนบอกทางลุงเนี่ยนี่ คนบอกทางลุงเนี่ยนี่
หมดแล้ว
เปิดแล้วมาสั่น
เฮ้ยหมดแล้ว
เอาบ่ได้อยู่บ้านบ่เนี่ย
พ่อออกมาจะค่ะเดี๋ยวขอ
เบิ่งแพ้เพิ่มมาหน้าไม่ได้ออันอยู่เรื่องอันใส่ 3XL อันเบิด คนละบ่ได้ช่วยจอดเสื้อ เอามันมีอยู่ประมาณ 7-8 ตัวอยู่นี่นะ เอา 3XL เด้อมันจังบ่แน่นไม่มีพวกโกสีฟ้า
อู้
เออแค่นี้ล่ะ
เปิดได้ป่ะล่ะ
เปิดได้แล้วจ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ นาริตาบ้านใครเนี่ย บ้านนิตาเหรอ
จอดรถนี่บ่ฮะ
เออ
ไม่ลงไต่บ่ เขาต้องนอนนี่บ่
เออ เข้าไปจอดใต้ก่อนก็ได้
จอดใต้ซะก่อนเนาะ
เออ
แม่น
โอ้ยถึงบ้านแล้วนะคะ
โอ้รถใครน่ะ
โอ้ยโอ้ย
รถเดียว
โอ้ย
ไม่ใช่รถหนูเหรอคะ มันห่วงแล้วว่าเรามาหาเมียครับ
นาริตาถึงบ้านหรือยังคือ
จ๋าไปไหน
แม่จ๋าไปเซ็นทรัลค่ะลูก
จ๋าไปไหน
ไม่ใช่ตรงนี้แม่จ๋าตรง
แม่จ๋าไปตลาดอยู่ลูกเดี๋ยวแม่จ๋ามา
เออ ตอนนั้นเข้าของห้องนี้แหละ เขียบๆนะ ถึงบ้านแล้วนะคะนาริตาจะพาพี่โต้ไปทัวร์ที่ไหนคะ
ไปเลยลงรถเลย
ลงได้ค่ะ ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
เรียกเบบีใครเรียกเบบี
ถึงบ้านแล้วนะคะนาริตะพาพี่ๆเข้าบ้านสิเข้าบ้านได้ไหมเธอน่ะ
ได้
ไปดูสิเดินค่ะเดิน
เฮ้ยเบบีเบบีไปเลยเบบี
ไปเลยเบบี เบบีพาใครพี่เข้าบ้านเลย
นี่บ้านใครคะ
ท่านนี่กับเขาได้เอา ท่านนี่กับเขาได้ ย่างมาเที่ยวอีหลังข้าง ย่างบ้านหลังนึงน่ะเดียว
นี่บ้านใคร
ลัง
อยู่
คะหนู
หนึ่ง
กลางนั่นพระราชทานให้อีกจ้ะ
ลังหนึ่ง
วันนี้เรามานะคะช่องสกายมักล้อก็มาค่ะ น้องสกายสวัสดีครับ เพื่อนจะมาอันจัดบูธแล้วค่ะจัดบูธอันขายสินค้าน้องโตเกียวแมนแมนเบิร์ด
เก็บของมาเนี่ย
เออที่เดียก็เป็นของพวกหางเครื่องนอนนั่นล่ะแมนบ่ให้เข้ากับสางไปให้พวกหางเครื่องนอนตะกี้ละ
ยาย
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย ไปเลยไปเลยพาพี่เข้าบ้านเลย ไปเลยค่ะ ของน้ำค่ะก็ไม่ได้เอาเธอจะขอของน้ำ เสื้อปวดเหี่ยว
ยังไม่พอ
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย เคาะประตูซิมีใครอยู่ไหม ล็อกไว้เลย ไม่คือไม่ได้ลูกไป ฮะ
ถ้าผมไม่ได้เอาหลอด
เออ นี่เดี๋ยวกูเตี๋ยเพื่อน
แค่นั้นก็ยาวๆไปแบบนั้น
เออแมน
เอา ทีคือหลอดจังสิ
จาก
มันไม่มีไผอยู่ลูก
ค่ะเดี๋ยวรอแม่จ๋าก่อนนะลูกนะแม่จ๋าไปซื้อกับข้าวอยู่ค่ะ